สตรีสากล
สตรีสากล
มันในกมล
มันในกมล
รวมกันฟันฝ่า
รวมกันฟันฝ่า
ปลดปล่อยใจ
ปลดปล่อยใจ
รุดไปข้างหน้า
ไปข้างหน้า
โปรดพันธนา
โปรดพันธนา
สู่ทางเสรี
สู่ทางเสรี
ลูกทั้งพ้องมาดังน้องพี่ เอื้ออารีต่อกันได้ไหม ขาวหรือดำต่ำสูงอย่างไร สังคมใหม่หญิงชายช่วยกันสังคมใหม่หญิงชายเท่าเทียม
เดี๋ยวค่ะขออนุญาตนี้
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวอยู่ข้างหน้าไม่ต้องกลับ เราจะหาเพื่อนจากที่นั่งอยู่มาช่วยกันเพิ่มจำนวนด้านหน้า ถ้าพี่น้องด้านหน้าเห็นด้วยปรบมือค่ะ แต่ก่อนที่จะเป็นอย่างนั้นขอหารือพี่น้องจาก3 จังหวัดนิดนึงเราสามารถที่จะออกมารำอย่างนี้ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
ได้ไหมคะ
Please กรุณานะคะขอเรียนเชิญค่ะถ้าได้เรียนเชิญเลยค่ะเรียนเชิญนะคะภาพนี้จะไม่มีที่ไหนในโลกเลยค่ะมีที่นี่ที่เดียวเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญพี่น้องเลยค่ะเชิญพี่น้องเลยลุกขึ้นเลยค่ะ ไปเลยค่ะไปเลยโอ้ไป ก็เรียกไปตรงนู้นเร็ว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 ลุกขึ้นค่ะลุกขึ้น เชิญค่ะนิดนึง ไปปรบมือก่อนนะไปปรบมือตรงนู้นก็ได้ไปลุกขึ้นค่ะ ไปร้องก็ได้ไปร้องก็ได้เชิญค่ะเชิญค่ะ ได้ไป ไปลุกขึ้นลุกไม่มีเก้าอี้ไม่มีเก้าอี้ไม่มีเก้าอี้คือไม่มีคนนั่งเก้าอี้นะ วันนี้ไงเดี๋ยวพี่ร้องให้พี่ก็ร้องไม่เป็นทีพี่ก็ร้องเป็น เชิญค่ะ ยังไม่อยู่อ้าว ไปเร็วไปเร็วไปเร็วอ้าว พวกเราจะเดินยังไง
พี่เต่งนะฝั่งนี้
เข้าแถวค่ะเข้าแถวเข้าแถวเข้าแถวคนร้องเพลงไม่ต้องสวยอยู่ข้างหลังไม่ต้องให้ใครมอง ทีนี้คนรำอย่างนี้เลยนะคะ รำแล้วเวียนเป็นวงเล็กอย่างนี้ค่ะเป็นวงรีนะคะ รำอย่างนี้ตืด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 แล้วก็มาไปอย่างนี้เลยนะคะ อย่างนี้นะคะอ้าวพร้อมไหมคะพร้อมแล้ว3 4
บนถนนหนทางยาวไกล มาหญิงชายร่วมกันสร้างฝัน ขวัญสร้างโลกสดใสชื่นบานดวงตะวันเจิดจ้ากลางใจ เอามือสองสร้างโลกแสนงามมาสร้างความเป็นธรรมเถิดหญิงล้างสังคมโสมมจริงๆเอาเปรียบหญิงขูดรีดกายใจ เบิกฟ้า สตรีสากลสตรีสากลมันในกมล รวมกันฟันฝ่า ปลดปล่อยใจ รุดไปข้างหน้า โปรดพัฒนา
พัฒนา
สู่ทางเสรี
สู่ทางเสรี
โลกทั้งพ้องเหมือนดังน้องพี่เอื้ออารีต่อกันได้ไหม ขาวหรือดำต่ำสูงอย่างใด สังคมใหม่หญิงชายช่วยกัน
สังคมใหม่หญิงชายเท่าเทียมเบิกฟ้า
เบิกฟ้า
สตรีสากล
สตรีสากล
มันในกมล
มันในกมล
รวมกันฟันฝ่าร
วมกันฟันฝ่า
ปลดปล่อยใจ
ปลดปล่อยใจ
รุดไปข้างหน้า
รุดไปข้างหน้า
โปรดพัฒนา
โปรดพัฒนา
สู่ทางเสรี
สู่ทางเสรีโลกทั้งพ้องเมื่อดังน้องพี่เอื้ออารีต่อกันได้ไหม ขาวหรือดำต่ำสูงอย่างไร
สังคมใหม่หญิงชายช่วยกัน สังคมใหม่หญิงชายเท่าเทียม
จั
งหวะเร็วๆหน่อยบน
ถนนหนทางยาวไกลมาอย่างใจรวมกันสร้างฝัน ฝันสร้างโลกสดใสชื่นบานดวงตะวันเจิดจ้ากลางใจ เอามือสอยสร้างโลกแสนงามมาสร้างความเป็นธรรมเถิดหญิงล้างสังคมโสมมจริงๆเอาเปรียบหญิงพูดรีดกายใจเบิกฟ้า เบิกฟ้าสตรีสากลสตรีสากลมันในกมลมันในกมลรวมกันฟันฝ่า
กันฟันฝ่า
ปลดปล่อยใจ
ปลดปล่อยใจ
รุดไปข้างหน้า โปรดพัฒนา
พัฒนา
สู่ทางเสรี
ทางเสรี
โลกทั้งพ้องเหมือนดังน้องพี่เอื้ออารีต่อกันได้ไหมขาวหรือดำต่ำสูงอย่างไร
สังคมใหม่หญิงชายช่วยกัน สังคมใหม่หญิงชายเท่าเทียม
ทั้งพ้องเหมือนดังน้องพี่เอื้ออารี
ต่อกันได้ไหม
ขาวหรือดำต่ำสูงอย่างไร
สังคมใหม่หญิงชายช่วยกัน สังคมใหม่หญิงชายเท่าเทียมขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ เรียนเชิญทุกท่านไปประจำกลุ่มของตัวเองณบัด now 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 จำได้ไหมคะว่าตัวเองอยู่กลุ่มไหน ไปอยู่กลุ่มตัวเองนะคะ เดี๋ยวเราจะนับถอยหลัง จาก10เป็นต้นมานะคะแล้วกลุ่มไหนเสร็จก่อนเพื่อนจะได้รางวัลจากบินหลา อ้าวช่วยกันนะ อะไรนะคะ รางวัลค่ะรางวัล อ้าว1 2 3 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1กลุ่มไหนเสร็จแล้วบ้าง แหมไอ้กลุ่มนี้นี่ไม่อยากได้เลยยังเดินอยู่ตรงเนี้ย ก็ เย่เสร็จแล้ว ยังหาเก้าอี้นั่งไม่ได้เลย อ้าวไหนกลุ่มไหนพร้อมแล้ว กลุ่มไหนพร้อมแล้วยังคะ เมื่อกี้เอาให้คะแนนตัวเองกลุ่มไหนที่คิดว่าตัวเองเสร็จก่อนเพื่อนเลย ตัดสินยังไงเนี่ยกลุ่มโน้นบอกว่ากลุ่มโน้นเสร็จก่อนเพื่อนเลย มั่นใจ อ่ะถ้างั้นกลุ่มนี้มั่นใจมากขนาดนี้ใช่ไหม เอาเลือกคนที่คิดว่าสวยที่สุดมาคนหนึ่ง อ้าวเลือกมา ไหนคนไหนที่สวยที่สุด เร็วเพื่อนบอกว่าคนนี้คนเอาคนนี้สวยที่สุด เที่ยวคนเดียว แล้วให้เพื่อนก็คือนึกอยู่นานเกินไปก็ยืนว่าสิถ้าสวยจริงอ่ะเร็วๆยืนขึ้นมาเอามานี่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  อ้าวเขาบอกว่าเขาเสร็จก่อนเพื่อน แล้วเขาสวยที่สุดในกลุ่ม เพราะฉะนั้นพวกเราช่วยร้องเพลงนี้อีกรอบให้เขารำเวียนรอบกลุ่มเลย อ๋อยังมีมาขอต่อรองว่าขอสองคนแต่ป้าติ๋มยืนขึ้นว่าจะช่วย ป้าติ๋มยืนขึ้นว่าจะช่วยก็เลยได้ดีกรีนั้นค่ะ
เขาสวยทุกเวที
แสดงว่าป้าติ๋มก็เห็นด้วย ไม่ตรงนี้แหละค่ะใครเห็นด้วยว่าสองคนนี้ อ่ะปรบมือค่ะปรบมือปรบมือเอ้าขอเพลงหนึ่งเที่ยวเอาเร็วใครร้องเพลงได้นำ ลำค่ะลำนำไปหาวง เพื่อนแล้วก็ให้ได้คะแนนมานะ เอา1 2 3
ใจ สร้างโลก มาสร้างความเป็นธรรมเถิดหญิง คงโสมมจริงๆเอาเปรียบหญิง ชายใจเบิกฟ้า สากล มันในกมล ร่วมกันฟันฝ่า ปลดปล่อยใจ ปลดปล่อยใจ ไปข้างหน้า ไปข้างหน้า โปรดพัฒนา สู่ทางเสรี โลกทั้งพ้องเหมือนดังน้องพี่เอื้ออารีต่อกันได้ไหม ขาวหรือดำต่ำสูงอย่างไร สังคมใหม่หญิงชายช่วยกันสังคมใหม่หญิงชายเท่าเทียมเบิกฟ้า สตรีสากล มันในกมล ร่วมกันฟันฝ่า ปลดปล่อยใจ รุดไปข้างหน้า โปรดพัฒนา สู่ทางเสรี โลกทั้งพ้องเหมือนดังน้องพี่เอื้ออารีต่อกันได้ไหม ขาวดำจำสูงอย่างไร สังคมใหม่หญิงชายช่วยกันสังคมใหม่หญิงชายเท่าเทียมขอบคุณค่ะ
เอาสองคนเมื่อกี้บอกว่าจะให้อะไร แค่สองคนนะ มีเสื้อมา ให้จริงบอกแล้วเราให้จริง ให้จริงแล้วให้แล้วใส่เลยนะ ก็สงสัยอยู่ว่าจะใส่ได้ไหมเนี่ย <laughs> อ้าวไซส์ใหญ่ที่สุดเนี่ยมันน่าจะเป็นไซส์อะไรวะ
XL มี2ตัว
มี L มี XL
XL ได้อยู่
แห่ลุ้นกันจังนะ
ที่มาเสื้อนี้หน่อย
<laughs> คือขอโทษนะคะที่ลุ้นจากกองเชียร์ไม่ได้นะคะได้สองคนนี้นะ
ให้คุณโกอธิบายซิว่าเสื้อตัวนี้มันน่ารักแค่ไหน
ใช่ อ้าวพี่โก
คนอื่นจะได้อยากได้บ้าง
จัดไป เอาเดี๋ยวเอา XL นะเดี๋ยวนี้ไซส์อะไรไซส์อะไรเอา XL เอาพี่โก ฮัลโหล
เสื้อนะคะ ประวัติศาสตร์ความเป็นมาเมื่อปีที่แล้วทำการผลิตนะคะในช่วงรณรงค์ร่างรัฐธรรมนูญปี 57 58 นะคะ เสื้อตัวนี้น่าจะมีอายุกว่าปีกว่าๆเข้าใจว่าอายุของเสื้อเนี่ย น่าจะหลังวันที่8 ธันวาคมปี 57 นะคะ ปี 57 นะ ก็น่าจะปีกว่านะอายุเสื้อนะ แต่คนใส่เนี่ยขึ้นอยู่ว่าไม้แขวนเสื้อนั้นอายุเท่าไหร่
สวยไหมคะสวยไหม
เดี๋ยวเราเสื้อตัวนี้นะมีประวัติศาสตร์นะคะใส่ครั้งแรกเนี่ย คนที่ใส่ก็มีระดับมีทั้งคนที่ยกร่างรัฐธรรมนูญคนที่ขับเคลื่อนเรื่องรัฐธรรมนูญ บางคนนี่เป็นคนต่างประเทศนะคะเสียชีวิตอย่างเป็นทางการไปก็หนึ่งคน อันนี้เรื่องจริงนะคะคือในนี้เขียนว่า woman แล้วก็ reform นะคะใช้คำว่าผู้หญิงเนี่ยปฏิรูปหรือชื่อของขบวนผู้หญิงปฏิรูปประเทศไทยที่ใช้คำว่า We Move ขณะที่จะคิดสโลแกนกับคำขวัญเนี่ยก็นั่งกินน้ำชากาแฟกันไปหลายจอกนะคะว่าจะใช้คำไหนดี พี่สุนีอาจารย์มาลีแล้วก็หลายๆคนท้ายที่สุดก็ได้วันนี้ นะคะ เสื้อนี้ใช้ในเทศกาลที่ประเทศไทยมีการขับเคลื่อนเรื่องรัฐธรรมนูญแล้วก็มีการปฏิรูปประเทศแล้วก็เมื่อวันที่ 11 ที่ผ่านมานะคะอาจารย์มาลีกับทีมนะคะหลายคนด้วยกันก็ใส่เสื้อ We Move นะคะแล้วก็นำร่างข้อเสนอที่พี่น้องที่ไปทำข้อเสนอประเด็นผู้หญิง กับมิติความเสมอภาคในรัฐธรรมนูญแล้วก็อีกหลายประเด็นนะคะ แล้วก็นำยื่นต่อท่านประธานมีชัยไปแล้วแล้วแต่อาจารย์มีชัยเนี่ยรับปากเรื่องของการทำ ระบบงบประมาณที่คำนึงมิติหญิงชายนะคะส่วนเรื่องของสัดส่วนผู้หญิงในทางการเมืองต่างหลายๆเรื่องก็ไปต่อสู้รณรงค์กันเอาเองนะคะว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนเสื้อก็เหลือมาไม่มากนะคะไป ดูในกล่องแล้วก็ได้ประมาณ10 กว่า สีฟ้าสีนี้ใช่ไหมคะ สีนี้น่าจะเป็นเรื่องของ การเกื้อกูลแล้วก็ความ อ่อนโยนอะไรประมาณนั้นนะคะเราไม่อยากให้เป็นสีร้อนแรงแล้วเมื่อปีที่แล้วเทรนของเมื่อปีนั้นเนี่ยสีมันจะเป็นสีเทนที่เป็นสีที่ใช้เป็นสีสัญลักษณ์นี่นะคะ แล้วอยากจะเรียนท่านทั้งหลายเมื่อกี้นะคะ ฟังเพลงที่ท่านทั้งหลายเขาเรียกว่าถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า adapt เพลงหญิงกล้าที่เอาลงได้แล้วค่ะ เพลงหญิงกล้าที่ท่านร้องกันน่ะ วัตถุประสงค์ในปี 2538 เนี่ยนะคะเพื่อให้กลุ่มผู้หญิงรากหญ้าซึ่งประกอบด้วยพี่น้องหลากหลายกลุ่มหลากหลายคนในประเทศไทยประมาณ 60-70 ชีวิตนะคะ ไปร่วมประชุมที่กรุงเหวยโหลประเทศจีนนะคะ ที่กรุงปักกิ่งเมืองเหวยโหลเนี่ยก็ไปเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงสันติภาพเสรีภาพประชาธิปไตยสิ่งแวดล้อมการเมืองหลากหลายด้วยกันนะคะ เราก็แต่งเพลงนี้ในขณะนั้นถ้าปี 2538 ที่เขามีการรณรงค์มีการปฏิรูป เรื่องรัฐธรรมนูญนะคะ ซึ่งในขณะนั้นพี่สุนีเนี่ยนะคะปี 38 ถึง 40 พี่สุนีก็เป็นสสรในการยกร่างรัฐธรรมนูญพวกเราก็เป็นเครือข่ายผู้หญิงในการทำงานขับเคลื่อนรัฐธรรมนูญแล้วขณะนั้นเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงนี้นะคะแต่ว่าเราไม่ได้จดทะเบียนเป็นทางการก็คือมูลนิธิเพื่อนหญิงนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยมูลนิธิก็อยู่ที่กรุงเทพมหานครแต่ว่ามูลนิธิเพื่อนหญิงเนี่ยทำงานร่วมกับผู้หญิงภาคส่วนต่างๆก็ให้คุณวิชัยนราไพบูลย์นะคะแต่งเพลงชื่อว่าหญิงกล้านะคะกรุณาอ่านให้ชัดนะคะเพราะตอนแต่งใหม่ๆเนี่ยเพื่อนจะออกจากกอไก่เป็นบอยไม้นะคะก็ทะเลาะกันไปหลายหนนะคะ
เจตนาหรือเปล่าพี่เจตนาหรือเปล่าที่ไปออกจากกอไก่เป็นบอใบไม้เนี่ย
ก็ไม่รู้ก็ทะเลาะกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยท่อนของเพลงนะคะขณะนั้นเนี่ยความเสมอภาคระหว่างผู้หญิงผู้ชายไม่มี นะคะเราก็มีการเรียกร้องให้มีความเข้าใจผู้หญิงผู้ชายเป็นคนเป็นมนุษย์แล้วในการทำงานทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันจะขาดเพศใดเพศหนึ่งไม่ได้แล้วเพลงนี้ก็นำสมัยนะคะกลับมาจากเมืองปักกิ่งเนี่ยก็มาร้องครั้งแรกในทำเนียบรัฐบาลเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2538 แล้วก็ร้องเรื่อยมาแต่ว่าไอ้ตรงท่อนสุดท้ายนะคะ เอามือสวยนะครับผู้หญิงเนี่ยสองมือนะคะไม่ใช่รู้สึกว่าบางท่อนเนี่ยเราร้องกันแบบผิดโน้ตนะคะเพราะฉะนั้นก็ดูในนี้นะคะ
เอาพี่เอาพี่ร้องนำเลยเอาสอน
ร้องใหม่เหรอคะ
จ้ะร้องใหม่เลยค่ะร้องให้ถูกค่ะร้องให้ถูกค่ะ
โอเคโอเค ค่ะแต่อันตอนสุดท้ายที่หญิงชายช่วยกันกับหญิงชายเท่าเทียมอันนี้ก็ดีนะ
เอาพี่ร้องเลยบนถนนหนทางยาวเริ่มจากตรงนี้เลยพี่
โอเค ช่วงตอนสุดท้ายตอนอันบนนะคะร้องแล้วก็ไอ้ตรงที่การดอกจันนะคะร้องนำแล้วก็ร้องรับแล้วอันสุดท้ายท่อนสุดท้ายก็ร้องพร้อมกันนะคะเราร้องใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ
ให้พี่ร้องก่อนให้พี่ร้องก่อนนำก่อน
จะจำเนื้อได้หรือเปล่าไม่รู้นะ
นั่นแหละค่ะร้องเลย
เดี๋ยวนะคะ บนถนนหนทางยาวไกลมาหญิงชายรวมกันสร้างฝันฝันสร้างโลกสดใสชื่นบานดวงตะวันเจิ กล้าตามใจเอามือสวยสร้างโลกแสนงามมาสร้างความเป็นธรรมเกิดจริงล้างสังคมโสมมจริงๆเอาเปรียบหญิงขูดรีดกายใจ เบิกฟ้า สตรีสากล มั่นในกมล ร่วมกันฟันฝ่า ปลดปล่อยใจ รุดไปข้างหน้า บทพันธนา สู่ทางเสรีโลกทั้งพ้องเหมือนดังน้องพี่เอื้ออารีต่อกันได้ไหม ขาวหรือดำต่ำสูงจากใจ สังคมใหม่หญิงชายเท่าเทียม โอเคนะคะแล้วก็ร้องเป็นทำนองจังหวะรำวงนั้นก็ถูกต้องแล้วล่ะค่ะนะคะ
ลืมไป ว่าวันนี้บินหลายังไม่ได้เชิญให้พี่โกพูด
เอาไม่เป็นไรไม่ต้องเชิญ ไม่ต้อง
นิดเดียวเพื่อไม่ให้พวกเราลืมความจริงเพลงหญิงกล้าเนี่ยถูกไปใช้ในตอนรณรงค์เวทีผู้หญิงรัฐธรรมนูญ 40 ทั่วประเทศดังระเบิดเถิดเทิง จนงงเหมือนกันว่าเพลงของใครแต่ว่าผู้หญิงทั่วประเทศเนี่ยเคลื่อนเรื่องรัฐธรรมนูญ 40 แล้วก็ใช้เพลงนี้นะคะ
โอเคใครอยากได้เสื้อตัวนี้อีกตัวหนึ่งไหม อยากแจก อยากแจกถ้างั้น เอามือลงก่อน เพื่อความเท่าเทียมทุกคนเอามือลงก่อนใครตอบคำถามนี้ คนที่จะได้สิทธิ์ตอบก่อนเพื่อนคือคนที่ยกมือขึ้นแล้วบินหลาเห็นเป็นคนแรกคนนั้นจะได้ตอบคำถามมีอยู่ว่าโลโก้ WeMove เป็นยังไงความหมายคืออะไร
โลโก้ไหนถาม
เห็นหรือยังเห็นหรือยัง
ถามมันจบก่อน
เห็นแล้วยังโลโก้ WeMove โอ้ยคือกติกาเมื่อกี้บอกว่าใครตอบแล้วให้ยกมือขึ้นมีคนอยากได้มาตั้งแต่แรกคนเดียวก็ลังอยู่โน่นนะคะโอ้โห เอาปรบมือให้ชีหน่อยค่ะ คนเดียวคนเดียวแล้วคนนี้ก็ยกก่อนเลยก็ยกก่อนเอามาออกมาตอบข้างหน้าเลยค่ะ สวยแบบตัวนี้พี่ตัวนี้อันนี้ไม่แจกก่อนแจกตัวนี้ก่อน แจกตัวนี้อันนี้เหลือไว้เดี๋ยวยังแจกยังมีลุ้นแจกเยอะ
ต้องมีคน
เอาต่อ
ไม่มี L เหลือ L อย่างเดียว
ขบวนผู้หญิงปฏิรูปประเทศไทยค่ะ ที่มีรูปผู้หญิงหันหน้าเข้าหากันค่ะ We move.
ความหมาย
นั่นค่ะขบวนผู้หญิงปฏิรูปประเทศไทย
ความหมายไม่ใช่ชื่อ
ความหมายมันคืออะไร ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
เอาไปขึ้นตัว
ซีกหนึ่ง
ไม่หลับตามองที่หลับตามอง
หาผู้ช่วย เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญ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 
นี่หลับตามอง
โอ้โห
หลีตามองที่ว่าเป็นรูปอะไรหลีตามอง
ดูให้ดีนะคะว่ามองเห็นอะไรบ้าง
มองเห็นเป็นอะไร
คือถ้าใครอยากจะมองให้เห็นปิดตาข้างเดียวค่ะ
ผมมองเห็นอันนี้ผมมองเห็นผู้หญิงหันหน้าเข้าหากัน หมายถึงความร่วมมือแล้วก็พร้อมที่จะร่วมกันเคลื่อนไหวเพื่อ สิทธิของความเป็นผู้หญิงก็ความเท่าเทียมอันนี้ผมมองเห็นอันนี้นะแต่ผมไม่รู้ว่าในความหมายโลโก้จริงๆคืออะไร
ความเท่าเทียม
เห็นอะไรอีกตรงนั้น
ปิดตาข้างเดียวปิดตาข้างเดียวแล้วท่านจะเห็น
อ๋อ เห็นตาแล้วมันอยู่ตรงกลาง
คือเข้าใจว่าการอยู่ไม่อยากได้เสื้อเลย
เล่านิดนึงอยากให้พวกเราเห็นพลังว่า WeMove เนี่ยเดิมเนี่ยมันเป็นรูปเครือข่ายผู้หญิงกับรัฐธรรมนูญสีม่วงซึ่งก็เป็นความหมายของผู้หญิงกับรัฐธรรมนูญเนาะแล้วรูปต่อมาตอนที่เราขอให้เขาออกแบบเนี่ยคนที่ออกแบบเป็นเยาวชนคนทำงานคือเป็นแรงงานมาก่อนนะคะอยู่ที่พิพิธภัณฑ์แรงงานไทยซึ่งเป็นนักดนตรีวงภราดรที่เราร้องเพลงหญิงกล้าเมื่อกี้นี่แหละเขาเป็นเยาวชนน้อยอยู่ที่อ้อมน้อยเขาออกแบบแรกมาเป็นอย่างนี้คือฉบับที่เรามาขึ้นเป็นอะไรอ่ะ เป็นไวนิลเนี่ยค่ะตอนแรกเขาออกแบบมาเป็นแบบนี้ให้เรา เราก็หาเสียงกันใหญ่เลยว่าดีไหมคนก็เลยบอกว่า อันนี้ดีมากสวยแต่มันจำกัดอยู่แค่รัฐธรรมนูญอนาคตเรายังจะต่อสู้ยาวไกลแม้ว่าจะได้รัฐธรรมนูญแล้วสมมติก็เลยขอให้เขาออกแบบใหม่ก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้ ซึ่งมีความหมายอย่างที่เห็นนะคะมองลึกๆก็จะเป็นพานรัฐธรรมนูญแต่ว่านี่ต้องปรบมือให้กับสุมาลีลายลวกนะเยาวชนแรงงานจากอ้อมน้อยออกแบบให้เราค่ะ อันนี้จะให้รางวัล
ให้คนละตัวไปเลยค่ะพี่อย่าใจโอ้โหบอกให้คนละครึ่งเรียนเชิญพี่โกกับพี่สุนีได้เป็นผู้มอบเลยค่ะ
ลูกเราออกแบบ
ตัวนี้น่าจะเป็นคนนี้นะคะเพราะเขาตอบก่อนคนนี้ก็น่าจะเป็นตัวนี้ค่ะให้ผู้หญิงไปเอามันมีไซส์เดียวนะพี่ เอาปรบมือให้เพื่อนๆเราหน่อยค่ะ เห็นไหมคะหญิงชายเท่าเทียมใช่แล้วนี่คือหญิงชายเท่าเทียมอ๋อ แค่ไม่ออกจากคุกนี่ก็ยังไม่เท่าเทียมเลยพี่น้องเอ้ยจ้าโอ้ยลูกเราอยู่ไหนที่พุทธได้ที่นู่นนี่ที่
เดี๋ยว
ฮะ
ชักมา
เอาชักมาชักมาชักมา
โอเค
แม่ปิดได้อยู่ตกปลาก็ไม่ได้
อาจารย์มาลีวันนั้นยังถูกบังคับให้ใส่เสื้อเลย
เอา ไม่ต้องบังคับอาจารย์ยินดีโอเคค่ะโอเคปรบมือให้เพื่อนเราค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ โอเคค่ะโอเคค่ะเอาอีกภาพหนึ่งเหรอ ป้าเจนเอ้ยป้าต้องตื่นเร็วๆหน่อยนะป้านะ ขอบคุณค่ะ เข้าสู่การนำเสนอแล้วนะคะแต่ละกลุ่มตอนนี้น้องเจียอยู่ไหนเอ่ย เจียบันทึกนะคะโอเค อาจารย์สุจารีอยู่ไหนคะอาจารย์สุจารีอยู่ตรงนั้นพร้อมแล้วนะคะจะประมวลแล้วก็สรุปมาหลังจากที่เรานำเสนอเสร็จในแต่ละกลุ่มนะคะ แล้วที่นั่งอยู่ตรงนี้ไม่มีกลุ่มเหรอคะ ถามก่อนที่นั่งอยู่ตรงนี้ไม่มีกลุ่มของตัวเองเหรอคะ
ยินหลาให้เขามานำเสนอข้างหน้าหรือให้เขานำเสนอตามกลุ่ม
คะ นำเสนอตามกลุ่มค่ะเพราะว่าเราให้คือบางกลุ่มเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเลื่อนได้นะคะก็เลยเอาเป็นว่ากลุ่มเยาวชนอยู่ไหนคะนั่งตรงไหนแล้วจะนำเสนอตรงไหนคะ ตรงนั้นใช่ไหมคะตรงนี้ก็โอเคเพราะฉะนั้น จะวนซ้ายวนขวาดีคะ หลักเกณฑ์การนำเสนอคือ5 ถึง 7 นาทีใครจะเป็นคนจับเวลาใครมีนาฬิกาที่จับเวลาได้บ้าง เอาเร็วใครขออาสาสมัครหน่อย จับเวลาจับเวลาติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ใครมีบ้างคะโทรศัพท์ก็ได้อ้าวว่าจับนะคะ แต่ละกลุ่มได้คัดเลือกผู้นำเสนอได้ใช่ไหมคะ อ้าวโอเคเพราะฉะนั้น จะให้ดิฉันเดินไปทางไหนดีคะ วนขวาทางนั้นมาซ้าย เรียนเชิญกลุ่มนี้เลยค่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ5 ถึง 7 นาทีเวลาเริ่มจับตั้งแต่เขามาจับไมค์นะคะหลังจากนั้นเราจะให้ ถ้าเขาใช้เวลาถึง5 ถึง 7 นาทีเนี่ยถ้าเขานำเสนอไม่ถึง7 นาทีก็ให้กลุ่มเขาช่วยกันเติมแต่ถ้าเขาเกิน7 นาทีแล้วก็ตัดสิทธิ์ให้พี่น้องของเราที่อยู่ตรงนี้ค่ะได้พูดคุยได้นำเสนอนะคะหรือตั้งข้อสังเกต3 นาที 3 นาทีสำหรับคนนอกกลุ่มเข้าใจไหมคะเข้าใจกติกาตรงกันไหมคะ คนนำเสนอ ถ้าคุณเดี๋ยวยังไม่ให้จับไมค์ทีเดี๋ยวก็จับแล้วก็จับเวลานะ เดี๋ยวจับไม่แล้วก็เสียเวลานะอ้าวกติกาฟังกันชัดๆคือ 1กลุ่มบริหารจัดการเวลากันเราเอง7นาทีถ้าคนนำเสนอใช้เวลาเพียงแค่5นาทีอีก2นาทีสมาชิกในกลุ่มได้ช่วยกันเติมเต็มแต่ถ้า ผู้นำเสนอใช้เวลาครบทั้ง7นาทีท่านหมดสิทธิ์ไมค์นี้จะโยนไปให้กับสมาชิกกลุ่มอื่นๆที่จะได้ช่วยกันในประเด็นเรื่องของ ทรัพยากรโอเคนะคะ3นาทีเท่านั้นนะอ้าวพร้อมไหมว่า อ้าวพร้อมเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ สำหรับกลุ่มนี้ก็เป็นเรื่องของสิทธิกับเรื่องการจัดการทรัพยากรนะคะเดี๋ยวจะช่วยกันนำเสนอนะคะมาตราแนะนำตัวเองมาค่ะชื่ออารีคมแจ่มค่ะจะพยายามให้เร็วที่สุดนะคะเพื่อที่เพื่อนในกลุ่มจะได้คุยด้วยอีกคนนึงค่ะ
ค่ะดิฉันอรสาเสี่ยมสอนค่ะจาก ค่ะดิฉันอรสาเสี่ยมสอนจากภูเก็ตค่ะ
1 2 3 4 5 6
มาตราแรกนะคะที่เราได้คุยกันในกลุ่มนะคะเป็นมาตรา 43 นะคะถ้าเรามีเอกสารก็ดูไปพร้อมๆกันเพื่อความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะมาตรา 43 เนี่ยเราคุยถึงเรื่องของการมีส่วนร่วมในเรื่องของการจัดการทรัพยากรระหว่างภาครัฐกับภาคประชาชนนะคะเราก็มีการข้อเสนอว่าภาคประชาชนไม่น่าจะมีส่วนร่วมอย่างเดียวแต่น่าจะมี สิทธิมากกว่านั้นนะคะก็เลยขอเสนอใหม่เป็น
มาตรา 43 นะคะบุคคลชุมชนเนี่ยต้องมีสิทธินะคะในการดำเนินการ ค่ะ ร่วมกับองค์กร ในการปกครองปกป้องแล้วก็ อนุรักษ์ฟื้นฟูส่งเสริมค่ะ เนี่ยค่ะที่เพิ่มเติมเนี่ยค่ะ